เมนูต่อไปที่จะทำนะครับเป็นเมนูที่ชื่อว่า Tempura น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็น เหมือนกับ พวกผักพวกอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะมีเนื้อบ้างมีกุ้งมีอะไรแบบนี้แต่ในนี้ก็ไม่มีกุ้งใช่ไหมคือเขาก็จะเอาไปทอดใส่แป้งก็เป็นเมนูแบบทอด Tempura นะครับชุบแป้งทอด ก็มาเลือกครับ ก็จะมีกระทะมี ที่ตีไข่ เช็คดูตามข้อมูลเขาก็ไม่ได้ใส่พวกเครื่องปรุงรสอะไรนะครับถ้าใครมีเพิ่มเติมจะแนะนำก็ได้แต่ผมก็ เน้น dialogue ที่มันทำออกมาได้ก่อนแล้วกัน ส่วนที่จะใส่ก็จะมี น้ำมันอยู่แล้วใช่ไหมเวลาทอดต้องใส่น้ำมันมีน้ำมัน แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่นี่เนี่ยแป้งเอามาใช้ทั้งกล่องเลยนะครับ ไข่ไก่ขอเลือกเป็นคุณภาพดีเลยเป็นไข่ไก่ทองคำแล้วก็ ผักที่ใช้ผมก็มีเลือกเหมือนกันจริงๆมันมีเยอะแยะนะแต่ว่าผม จะเลือกให้มันเต็ม8ช่องข้างบนนะครับ บางคนก็แค่นี้มันก็ทำได้ละแต่ว่าเราเลือก เพื่อให้มันเต็มเนี่ยเผื่อแบบค่าพลังงานอะไรจะได้เต็มที่นะครับ Tempura นี่มันมีข้อมูลอยู่ค่าพลังงานอยู่ที่ 20-38 ผมก็เลย เดาทางว่าให้มันเต็มช่องข้างบนดีกว่าสำหรับวัตถุดิบที่เราเลือก ไหนต่อมี บางทีก็งงมันอยู่มุมไหน <laughs> มีแครอท ผมก็วางสักไกลเลยก็ไม่ได้จัดตู้เย็นสักเท่าไหร่นะครับ มีมะเขือ ใส่มีปลาอยู่เนื้อก็เป็นปลานี่แหละ วางห่างกันก็แบบนี้ มีปลาแล้วก็เลือกของดีหน่อยในนี้เขาบอกว่าใส่ อย่างอื่นได้อีกแต่หนึ่งในนั้นผมก็เลือกเป็น เห็ดทรัฟเฟิลเดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ โอเคนี่ไง ก็ ดูแบบเหมือนเป็นของทอดที่วางไว้ชุบแป้งแบบนี้สำหรับ Tempura ก็เอามา จัดวางไว้มุมนี้ก่อน